อ่ะมาดูเรื่องของคุณออมสุชากันบ้างดีกว่านะคะนี่ก็ทำเอาแฟนคลับนี่ตกใจกันตามๆกันเลยค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเจ้าตัวนั้นถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
ครับ
เนื่องจากพบว่าซีสต์ในรังไข่แตกนั่นเองค่ะ ทำเอาหลายคนเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับสาวออมสุชาที่โพสต์เรื่องราวผ่านอินสตาแกรมค่ะว่าเธอนั้นเพิ่งผ่านการผ่าตัดเพราะว่าซีสต์ในรังไข่แตกจนทำให้เลือดออกในช่องท้องเยอะมากนะคะจนต้องรีบให้คนรู้ใจอย่างคุณแอมพิธานนั้นพาตัวส่งโรงพยาบาลในกลางดึกและล่าสุดเธอเองก็กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านเรียบร้อยค่ะ
ต้องเอาเท้าลง
น้องออมเคยเป็นก้อนซีสต์อะไรแบบนี้มาก่อนไหมครับออมครับ
ไม่เคยนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเหมือนกันก็คือตกใจว่าปวดท้องมากแล้วก็ปวดแบบคือคือเรารู้ว่ามันไม่ใช่อาการปวด แบบที่เคยผ่านมาในชีวิตอะ
ครับ
<laughs> รู้ได้ทันทีว่าต้องมีอะไรที่แบบเออผิดผิดปกติแน่นอนก็เลยแบบโทรหาเอ่อพี่แอมให้มาพาไปโรงพยาบาลออมก็ต้องไปทำแบบ
ครับ
ซี ทีสแกนไปฉีดสีซึ่ง ซึ่งคือแบบเราต้องทำหลายอย่างมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเราตกใจไหมครับ
ตกใจมากเพราะแบบเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือผ่าเลยเพราะเขาบอกว่าถ้าออมไม่ผ่าคือออมจะช็อกความตัวเล็กออมเป็นคนแบบความดันต่ำมากก็คือออมเป็นลมมาด้วยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ที่บ้านแล้วอะ
ครับ เพราะว่าความที่เลือดมันออกในช่องท้องเยอะมาก
เลือดออกเยอะใช่ค่ะแล้วแบบท้องนี่คือป่องแล้วก็แบบ
ครับ
เข้าห้องน้ำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของภาวะการมีลูกหรือว่าการดูแลตัวเองหลังจากนี้มันมีผลข้างเคียงอีกไหมอะครับ
จริงๆก็กลัวกลัวเรื่องนั้นเหมือนกันเพราะว่าออมอะเหมือนพอ หมออัลตราซาวด์คือออมไม่ได้มีแค่เลือดออกคือออมมีเหมือนก้อนเนื้อมีผังผืด
ครับ ครับ
มีเขาก็เลยต้องตัดตัดชิ้นเนื้อแล้วก็ตัดพังผืดตัดอะไรหลายๆอย่างออกไปคือถ้าไม่ผ่าจะมีผลกับการมีลูกมากกว่า
ครับ ครับ
ก็คือพอผ่าแล้วอาจจะแบบถ้าเกิดอยากจะในอนาคตอยากมีลูกอะไรเงี้ยก็คือสามารถมีได้
หลังจากนี้ต้องพักฟื้นนานไหมครับก็จะกลับไปทำงานได้ปกติครับออมครับ
คือคุณหมอบอกว่าเราก็ต้องสำรวจตัวเองว่าเราพร้อมตอนตอนไหนแต่ละคนมันก็มีการ recovery ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถามว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะตอนนี้มันมันก็ค่อยๆขยับขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะโชคดีที่ออมเป็นแผลแบบสองกล้องมันก็เลยไม่ได้เป็นแผลเปิดใหญ่มากก็ยังแบบ
ครับ
พอจะใส่ support แล้วก็อาทิตย์หน้าจริงๆก็ทำงานแล้วค่ะ
โอเคครับน้องออมครับผมให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
และล่าสุดนะครับก่อนถึงวันเกิดฝ่ายชายเนี่ยคุณออมก็ได้ให้ตุ๊กตาเป็นของขวัญล่วงหน้าครับในวันที่ฝ่ายชายมาเยี่ยมเธอที่บ้านด้วย
หลังจากที่คุณออมได้มีการลงรูปนี้ผ่านอินสตาแกรมนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ครั้งใหญ่เลยพร้อมทั้งบอกด้วยนะคะว่าคุณหมอเนี่ยฝากมาบอกว่าผู้หญิงพบเจอโรคนี้สามในสิบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้สาวๆหมั่นตรวจสุขภาพด้วยนะคะเรื่องซีสต์อะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะพี่ปุ่นอืม
อืมครับ อื้อฮือ ใช่นะครับแต่เห็นภาพเมื่อกี้นะฮะทั้งคู่ยืนด้วยกันและทั้งคู่มีรอยยิ้มเราก็เรียกว่า
สบายใจเนาะอืม
สบายใจขึ้นว่าตอนนี้สุขภาพแข็งแรงดีขึ้นแล้วนะครับก็ขอให้วันหายคืนแล้วกันนะครับ
ค่ะ